สาธุสาธุ
นี่หลวงปู่เปิดแล้วนะครับ ญาติโกโหติกาเห็นกันหมดเลยนะตอนนี้รู้กันทั้งตระกูลแล้วนะฮะ ว่า ไปแล้วไง
เมตตาปาทนันทุกังกายเยมหันเตเมตตานะมันเตกันเตเมตตาอุปาทนังสเทกัง ยติตังสัตตุวารัตนังกันตุวาเตนังสัทธากายติเมตตาอุเทกังกายเยมหัง เอตมาตังสัทธาเอ้ยโยตเนาเออเราโยเอยังนาเตปัญหาเจกุเจ้ามานรินเออโยปรับนะอืมยติตังสันตุวารัตนังกายเยมหันเตเมตตานมันตังกันตุวาเตนังสัทธากายตังเมตังกายเยมหันตังพุทเทกังกายตินัง ยตังเมตตานันนันตมาวาสัทธามแปดสามแปดสามแปดสาม
สาธุสาธุสาธุ
อ่า สัทธากายติเมตตานะอ้าวขอสามตัวลงตายตังให้ลูกหลานเบิง เออตัวสามตัวเขาเห็นมายังไงไปเบิ่งสลากเขาเบิ่งขอนิมนต์ครับ ยติตังสันตุวารัตนังกายเยมหันเตเมตตานมันตังกายติเมตังกายตังเมตตา ยัตตังเมตตาปัตตังเมตตากายติกันเตเทตังสัทธากายติเมตังโอกังกายตังเมตตา ยติเมตตาปัตตังเมตตากายตังกันตุวาเทนังสัทธากายตังกันตุวาเตนังสัตโก วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวทันติอายุวันโนสุขังพลัง อ่าสาธุรับอ่า
ครอบครัวจะได้สิ้นสุดลงนะครับ
รับเอาของเด้อ
วันนี้มาหลายคนนะวันนี้น่าจะยี่สิบกว่าครับ
เอาตะเคียน อ่า
วันนี้นะฮะ
แล้วแล้วล่ะ
อ่า
อีหยังได้หยังสามตัวเพิ่นว่าจังได របស់ទ្រព្យសម្បត្តិអើនំនេះជេងសមឬរបស់ស្បែកទ្រព្យរបស់អីនេះមកហូភាសានេះសរយទឹកអុយចាទិយថាវរិមហាពុរាបរិពុរេន្តិសូន្យហាសាមอ้าวศูนย์ห้าสามนะศูนย์ห้าสามนะเออศูนย์ห้าสามศูนย์ห้าสามครับสาธุ
สาธุ สาธุ สาธุ
เอ้ยเนาะ
เจริญ
ฤาษีท่านก็มาหาเลขเหมือนกันนะ ฤาษีท่านให้เลขตัวเองไม่ได้ต้องมาเอาเลขจากเจ้าแม่ตะเคียนนะฮะ
โอ้สาธุเด้อแม่ตะเคียนเอ้ยจับไอ้โนเตราไอ้บ้านนะก็มวยเคลื่อนได้เลยนี่เออซ่อมธุรกิจไอ้แม่ก็ตะเคียน
นะครับก็ เมื่อกี้ก็ลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับได้เป็นเลขแปดสามกับศูนย์ห้าสามครับแปดสามกับศูนย์ห้าสามครับก็ ฝากทุกคนนะครับก็ขอให้โชคดีนะครับมีตังค์ใช้ มีเงินในกระเป๋ากันนะครับ มีโชคมีลาภกันทุกคนนะครับ จากที่นี่นะครับ
ได้กับพี่ดิ่งไม่ใช่เหรอ
เมตตาสทากายตังเมตังกาทนังสเทกังกายเยมหันเตเมตังปาตังสเทกังกายทินันเตนะมังกายเยมหันตังปีตังปีสีแปดเซมแปดแสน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 แน่แปดแสนแปดแสนเออแปดแสนเด้อแปดแสนแปดแสนแปดแสนเออเด้งปัญหาที่เรา เออปัญหาไอ้เจ๊เจ๊เนาะโอ้ยปัญหาแจกคนเจ้าจะอยู่บ้านบ่หลวงตา ยติตังสันทุวารัตนังกายเยมหันเตเมตานมันตังกันทุวาเตนังสัทธากายติเมตังกาทานังสัทเทกัง ยติตังสันทุวารัตโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สัทเทกังกันจิยันเตนะเมตตาปาทนันทุกังกายเยมหันเตเมตานะมังเมตตาปาทนันทุกังกายเยมหันเตเมตตา ยติเมตตานะมันเตเมตังการตนังเมตตาสาธุเวนิมังโอกังกายเยมหันเตเมตตานะมังเมตตาปาทนันทุกังกันทุวาเตนังสัทธา ยติสัทธากายเยมหังอุกังกายตังเมตเอ่ย มาสมเลขนังลูกแม่ตะเคียนนี่ เจ้าที่เจ้าทางคลังแกเด้งลือ เจ๊เลขเจ๊เบอร์ก็จอกมัวปรับทันเจ๊ มันเราเอามาซ้อมมัวกับบ้านคูรีกุมเฮง เจ้าที่เจ้าทางเตมสาธุสาธุไงเนี่ยเจียบเลียบ้านไงเจียบเลียเกือบมาซ้อมมวนเราเอามาซ้อม แม่ตะเคียนทันแจรางวัลที่หนึ่งเกียเลขใบคุณตุยเวียใบตูนหัวเลขก็เลขเอ้ยทันแจ เออโกนเจ้าก็มัวกเกลียงมัวรัว งั้นนี่ก็ไงเจียบเลียบ้านไงเจียบเลียเกือบมัวรัวสมแม่ตะเคียนนี่เออระบายบือลือซางั้นนี่มวนมัวสมเออโชคสมเรียบ เออสมเลขสมเลขเออรัฐบาลเกคุณตุยเวียรางวัลที่หนึ่งเกนะ เออมวนเด้อมวนเออ สาธุสาธุอิมินาสการเรนะ พุทธังอภิปูชยามาอิมินาสการเรนะ ธัมมังอภิปูชย
มาไหว้ครูแล้วนะฮะ อ่า
โอ้สาธุสาธุได้คุณครูบาอาจารย์คุณเราคุณเราติมคุณเราปองคุณเราเสาเวียนคุณเราพนมตะแบงคุณเราบางบัดคุณเราโกดตลวกคุณเราพนมรุงคุณเราคงคุณเราเกาะแก้วคุณเรา
ไปได้เต้าเออ
เอ่อเก้าเฮงก็ร้อยล้านพันล้านนะพันล้านพันล้านนะนี่เก้าเฮง
พันล้านค่ะพันล้าน
นี่นี่ดูหมายเลขนี้เลยนะของเก้าเฮง
เออ
ឲ្យត្រូវគ្រប់គ្នាឡាដើងមិនត្រូវឲ្យត្រូវតាដូនចិត្តដូនចៅត្រូវគ្រប់គ្រប់គ្នានេះមកវត្តមកវាចង់ឲ្យត្រូវគ្រប់គ្រប់គ្នាអឺមុំត្រូវช่วงเพลเชิงไงแน่นี่เออเมียนนุ่มเนี่ยเจนซ้อมเมียนเพลนุ่มมุนุ่มโมปิชงายโมปิโซวงสิเวนเมียนเศร้าเมียน
โอ้เครื่อง บริวารแต่เต้ไงเนี่ย
ไม่ตรงไม่ตรกជួយជើងនេះ
หนูมือ
เออ
សូមមក ช่องเจ้าเราตูลយល់ ឲ្យតាមមិនហៅមិន
มันช่วยมันควรเด้อ
เออ
ប្រាប់ទៀតអឺ
ปรับ
บาก
អឺ
ไว้แดง
คอยบาก
ជប់សិន ជប់សិន តែ ជប់សិនเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแน่เดี๋ยวก่อน
เออนมโบราณกับเมียนเด้อนมยังเล็ดเออ
อย่าเพิ่งจบ
เบานี่ มาแล้ว
เอาดีมา
เออ
เอาเลิกมาแทนแทนแทน แทน
สามตัวเลย นะครับอืม เจ้าแม่ ยังไงให้ผมซื้อถูกด้วยนะฮะ ที่สำคัญมากเลย
ตามนี้ตามนี้เพื่อนกับมวยเส้นพองหนูกินอ่ะตรงนั้นมันพองนี่กิน
เออ
เออนี่นะเด็กพองเจ้ามันอยู่เจ้า เนี่ยถือใบซีนะเออ
เขาก็นำโต๊ะเครื่องแป้ง
เอ่อ
มีเส้นกินนะคือเส้นตลอด
ผู้ที่ดูใน
น้ำ
เราเส้นเราเต้
YouTube ตอนนี้นะฮะ
เจ้ากี่เส้นทีเดียว
ท่านสังเกตฝั่งซ้ายมือนะฮะในเงาควันนะครับ
เอากี่เส้นเลย
ในเงาควันฝั่งซ้ายท่านจะเห็นอะไรนะครับ
เจ้ายังมัวเรา
ต้องใช้จินตนาการช่วยนะครับ
โก วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติคายุโกภวะอภิวาทนสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตถารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง อ่าสาธุรับอ่า
ข้อหัวจะได้ซึ่งลงนะครับ
รับเอาของเด้อ
มีมาหลายคนนะวันนี้น่าจะยี่สิบกว่าครับ
แม่ตะเคียน อ่า
วันนี้นะฮะ
แล้วแล้วล่ะ
อ่า
อีหยังได้อีหยังสามตัวเพิ่นว่าจังได
ไปแล้วไง
สาธุสาธุไงนี่ก็เจียบเลียบ้านไงเจียบเลียเกือบมาสมมวนเรามาสม แม่ตะเคียนทั้งแต่รางวัลที่หนึ่งเกียเลขใบคุณตุยเวียใบตู้หนูเลขก็เลขเอ้ยทางแจ เออโกนเจ้าก็มัวเกลียงมัวรัว อย่างนี้ก็ไงเจียบเลียบ้านไงเจียบเลียเกือบมัวรัวสมแม่ตะเคียนนี่เออระบายบือลือซา